ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระนะฮะมาที่ของรางวัลกันก่อนนะฮะของรางวัลพระศิวลีมหาราชหน้าตัก5นิ้วเนื้อโลหะวัดหน้ากลางกรุงเทพ1รางวัลแล้วก็เหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงพ่อผันวัดไซขาวสงขลารุ่นหนึ่งเดียวเมืองใต้5เหรียญด้วยกัน
ครับ
นะฮะก็เป็นวัตถุมงคลดีๆมอบเป็นของขวัญปีใหม่
ครับ
นะฮะกับแฟนรายการนะติดตามเรามานานนะฮะ
ครับ
ครับก็ร่วมสนุกกันนะฮะด้วยการ SMS นะฮะพิมพ์ PP ส่งมาที่ 4890011
ครับ
4890011
ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะฮะวัตถุมงคลที่ตั้งโชว์อยู่นี่
ครับ ครับ
จะเป็นของท่าน
ครับ
นะครับแล้วก็พระศิวลีนี่ก็เป็นเนื้อโลหะผสมนะครับไม่ใช่เนื้อซิลิก้า
ครับ
นะครับไม่ต้องห่วงนะครับนะแล้วก็ใต้ฐานก็บรรจุ
ฮะ ครับ
นะครับเนี่ยบรรจุ อะไร ต่อมีอะไรไว้มากมายเลย
ครับ
นะครับนะฮะ
ครับ
ก็เป็นพระที่โดดเด่นไปทางโชคลาภ
โชคลาภ
นะโดดเด่นไปทางโชคลาภ
ครับ
นะครับแล้วก็เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนิดนึงว่าวัดนาคกลางมีพิธี
ครับ
ในเรื่องของจะเป็นเททองก็ดีไม่ว่าจะเป็นพิธีปลูกเสกอะไรทุกท่านจัดอยู่เป็นประจำโดยท่านพระครูศรีปริยัติคุณ
ครับ
ท่านรองเจ้าวาด
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อวันที่5ธันวาคมที่ผ่านมาก็ประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูป28 พระองค์ปางฉันสมอ
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อวันที่31นี่ก็มีเททองอีกเรียกว่าเททองเขาดาวเลย
ครับ ครับ
นะครับนะมีกันอยู่เรื่อยๆแล้ววัตถุมงคลของท่านเกี่ยวกับของถูกๆอ่ะองค์ละ9 บาทก็มีคุณนุชา
ครับ
ลักษณะเหมือนจะเป็นสายเดียวกับท่านเจ้าคุณรูปใหม่ท่านเจ้าคุณดนัย
อ่าฮะ
วัดสุทธารามนั่นแหละองค์ละ9
ครับ
บาท
ครับ
นะใครสนใจก็ไปบูชากันได้เลย
ก็คือท่านเน้นอย่างนี้นะฮะท่านอยากจะให้สิ่งมงคลราคา
ครับ
เบาๆเนี่ย
ให้ไปได้ไปใช้กัน
ให้ ได้ไปใช้กันได้บูชานะฮะพุทธคุณ
ครับใช่ ครับ
เหมือนนะฮะเหมือนองค์อื่นเลยที่มีราคาสูงๆแต่นี่เป็นราคาเบาซึ่งสำหรับคนที่ไม่เงินน้อยนะฮะ
บางคนเนี่ย
ฮะ
ชอบห้อยพระองค์แพงๆ
อืม
ผมก็ไม่ทราบว่าไปยึดติดอะไร
ครับ
บางครั้งเนี่ยพิธีเดียวกัน
ครับ
นะครับพิธีเดียวกันเสกในโบสถ์เสกอะไรเหมือนกันหมดแหละ
ฮะ ครับ
นะแต่ของแจกฟรีเนี่ยไม่ห้อยแต่ไปซื้อที่องค์ราคาเป็นหมื่นๆที่เป็นทองคำที่องค์หลายๆพันที่เป็นเงินเป็นอะไรต่างๆพวกนั้น
ครับ ครับ
ทั้งที่พระก็แบบเดียวกันอะไรเดียวกัน
ฮะ
สำหรับคนที่นี่เราพูดถึงแต่คนไม่ค่อยมีตังค์นะแต่อยากจะไปหาแบบนั้นอ่ะใช่ไหมบอกว่า
ครับ ครับ
อยากได้แบบนั้น
ครับ
เราถามว่าอยากได้แบบนั้นเพราะอะไรก็บอกว่าพุทธคุณดีเอาแล้วไอ้เนี่ยพิธีเดียวกันเนี่ยเนื้อผงที่เขาแจกเนี่ยไม่ดีแล้ว
ครับ ครับ
ก็ดีเหมือนกันนะ
แหมพอพูดถึงพุทธคุณพี่โกวิทผมนึกถึงท่านเพียวพันธ์ดามาพงศ์
ครับ อ่าฮะครับผม
นะฮะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะผบ.ตร.เนี่ยนะฮะ
ผบ. ตร. ครับผมครับ อ่าฮะ
ผมได้อ่านประวัติท่านที่ท่านเก็บสะสมวัตถุมงคล
ครับครับ
นะท่านเป็นคนที่สะสมวัตถุมงคลตัวจริงเสียงจริงเลยนะฮะ
ครับ
ตั้งแต่พระกุพระเก่า
ครับ
นะฮะเลื่อยลงมานะมีหมดเครื่องรางของขลังพระดังๆพระแพงๆ
ครับ ชอบ ชอบ
พระสมเด็จมีหลายองค์
ครับท่านเดินอยู่ในสนาม
นะฮะ เยอะมาก
ครับ
นะฮะเยอะมากแต่ท่านพูดนะฮะให้สัมภาษณ์ไว้น่าฟังทีเดียว
ครับ
ท่านบอกอย่างนี้ท่านบอกว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยฉันชอบพระกรุพระเก่า
ครับ
พอช่วงหลังเนี่ยมันมีคนทาง ทางภาคใต้นะฮะพรรคพวกกันหรืออะไรเนี่ยนะฮะเคยนำพระกุพระเก่าไปทดลอง
ครับ ครับ
นะฮะทดลองยิง
ครับ
ปรากฏว่าออกทุกองค์เลย
กระจายหมดพูดง่ายๆ
ฮะ
ครับครับ
ออกหมดเลยฮะแต่ว่าไม่ได้ยิงกับพระแต่ไปยิงกับ
ครับครับ
เขาเรียกว่าไก่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือแต่ว่าไม่ใช่เป็นความคิดของท่านไปทำนะฮะมีคนอื่นเขาไปทำ
อืมฮะฮะครับ ครับครับ ครับครับ
แล้วก็มาเล่าให้ท่านฟังนะฮะแล้วก็มาเนี่ยมันตอนหลังเนี่ย
ครับ
ท่านมาเน้นเก็บเกจิเก่า
เกตใช่ฮะครับผม
แทนพระกุพระเก่านะฮะก็มาเก็บ
ครับครับ มัน พระเกจิยุคเก่า
เกจิ ยุคเก่าเพราะท่านคิดอย่างนี้ว่าเอ๊ะผมว่านะฮะเหมือนพี่วันชัยเคยพูดว่าพระกุพระเก่าเนี่ยเราไม่เห็นพิธี
ครับผมฮะฮะ ครับ ครับ อ่ะนี่ในถูกต้องครับ
เราไม่เห็นพิธีว่ามีพิธีเสกเมื่อไหร่อะไรยังไงเราเกิดไม่ทันอ่ะ
ถูก ถูกต้อง ครับ ครับ
นะเขาเก็บไว้ในกรุแล้วก็ไม่รู้ว่าพระที่เก็บไว้ในกรุเนี่ย
ฮะ ครับ เนี่ยเป็นพระอะไร
เป็นพระอะไรเป็นพระแก้บน
เขาเอามา บทหรือเปล่าอะไรหรือไม่ยุคโบราณ
นะก่อนจะออกทำศึกหรืออะไรหรือเปล่า
ครับ ใช่ใช่
นะฮะเป็นพระอะไรยังไงเนี่ยไม่รู้แต่ว่าพุทธศิลป์นี่เล่นได้พระกุพระเก่าเนี่ยพุทธศิลป์เล่นได้แต่พุทธคุณเนี่ย
ใช่ อ่ะฮะ ถูกต้อง ครับ
เขาไม่ค่อยมั่นใจ
ครับครับถูกต้อง
เพราะไม่เหมือนว่าเกจิเนี่ยถ้าเกจิเนี่ยท่านมีพลังในการปลุกเสก
ฮะ แล้วเราเห็น
เราเห็น
เราอยู่ในพิธี
เราอยู่ในพิธี
ครับ
นะอย่างยิ่งของปัจจุบันนี่เราเห็นชัดเลยเวลาไปร่วมพิธีเนี่ยนะอย่างวัดพระแก้วปลุกเสกวัดบวรปลุกเสกวัดไตรมิตรปลุกเสกเนี่ย
ครับ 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 ครับ
พระเยอะเลยนะฮะแล้วก็นั่งเพ่งกระแสจิตนะฮะเห็นนั่งปลุกเสกเห็น
ครับ เห็นแน่นอนครับ ฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยตรงเนี้ยผมเคยคุยหลายๆท่านฟัง
นะฮะ ฮะ
บางคนถามว่าเอ้ยพี่กุยทำไมไม่ใช้พระกุ
ครับ
ผมว่าพระกรุผมไม่เห็นพิธีแล้วตอนเอาขึ้นมาอะไรขึ้นมาเนี่ยผมก็ไม่ได้นั่นอะไรแต่ก็โอเคพระกุผมยอมรับ
ครับ
นะว่าศิลปะอะไรต่างๆสวยงามดีอะไรดีแต่พิธีเนี่ยผมไม่เห็นผมจึงไม่อยากห้อยเพราะฉะนั้นผมจะห้อยพระที่ผมเห็นพิธี
ครับ ครับ ครับ
ผมอยู่ในพิธี คนจะห้อยพระใหม่ๆอย่างที่บอกอ่ะใช่ไหมมันอย่างนั้นคนว่าเห็นเป็นเซียนพระขนาดนี้ห้อยแต่พระใหม่ๆพระเก่าๆไม่ห้อย
ครับ ฮะ ครับ
ก็จะสังเกตดูคุณนุชา
ครับ
พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยองค์นึงเป็นสิบล้านเนี่ย
ครับ
ผมไม่ค่อยเห็นเซียนองค์ไหนห้อยเลย
อ๋อฮะ
เซียนหน่วยใหญ่เซียนก็จะขายหมดแหละ
แต่เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าถ้าเซียนคนที่เขาเล่นพระสมเด็จเนี่ยเขาห้อยไม่ได้
ครับ เพราะมันแพง
คือห้อยแล้วเนี่ย
ครับ
จะโดนซื้อทันที
<laughs>
ห้อยแล้วปุ๊บองค์นี้จะเอาองค์นี้
อ๋อเหมือนห้อยตะเข้ล่อตะเข้อย่างนี้ใช่ไหม
รอตะเข้เขาก็เลยไม่ห้อยเพราะเขาเก็บเนี่ยนะฮะราคามันจะดีกว่ามาห้อย
ครับ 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 อ๋อ
นะฮะเพราะห้อยแล้วเนี่ย
ก็เป็นไปได้ ครับ
จะโดนพรรคพวกกันมากกว่าโดนคนอื่น
อ๋อครับ
พอโดนพรรคพวกอ้าวเอ้ยบอกราคาถูกพรรคพวกส่วนใหญ่จะราคาไม่แพงพี่
เอาแล้วไม่ชอบเหรอ ว่าซื้อขายได้เนี่ยไม่ชอบเหรอ
<laughs> แต่ผมเห็นเนี่ยเซียนพระบ้านเราเนี่ยนะ
ครับ ครับฮะ
หลายๆคนเนี่ยเวลาเข้างานประกวดเนี่ย
ฮะ ห้อยกัน
ห้อยโชว์
ข้างนอกเลย
เพื่อขาย
แล้วก็ถอดกันตรงนั้นแหละ
ถอดกันตรงนั้น
เท่าไหร่
นะ แต่เซียนที่เขาเล่นของโดยตรงที่เขาราคาแพงๆเขาไม่ค่อยห้อยอ่ะพี่กวิท
ใช่ไหม ถูกต้อง
ผมเห็นแล้วผมสัมภาษณ์หลายคนนะตอนที่ผมสัมภาษณ์เนี่ยอย่างเฮียกิติธรรมจรัสหรือใครต่อใครเมื่อก่อนผมสัมภาษณ์บอกเอ้าทำไมไม่แขวนนะพระสมเด็จบอกแขวนไม่ได้
เขารักแล้วเขาเก็บไว้ ใช่ ครับครับ ครับครับ ครับครับครับ ครับ
แขวนแล้วคนขอเช่า
อือฮึ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาคง
แล้วแกรักองค์นี้องค์รักองค์หวงใช่ถูกต้อง
อันตรายด้วยนะ คือเขารู้ไงว่าคนเนี้ยเก่งพระสมเด็จแล้วองค์เนี้ยแล้ว
อ่า ครับ
แฝงมาเนี่ยต้องแท้
ครับ
อันตราย
แน่นอนครับมันยังไงเอาย้อนไปถึงท่านผบ.ตร.เพียวพันธ์นิดหนึ่ง
ฮะ ครับ
ท่านก็เก็บพระสมเด็จจิตรลดาไว้เยอะ
เยอะ
เพราะว่าท่านเดินเข้าสนามท่านตามเก็บสมเด็จ
ครับ
พระอื่นๆแล้วก็พระสมเด็จจิตรลดาไว้เนี่ย
ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิด จำนวนนะฮะเมื่อประมาณสักกลางปีที่แล้ว
ครับ
ผมถามคนที่เขาผู้รู้
ครับ
ที่มีความเชี่ยวชาญด้านพระสมเด็จจิตรลดา
ครับ
ตอนนั้นนะบอกว่าถ้าจำไม่ผิดท่านมี18องค์
18 องค์
18องค์แล้วมาถึงตรงนี้ผมไม่รู้จะมีเท่าไหร่นะ
ครับ ฮะแล้ว
<laughs>
เรื่องนะฮะเรื่องความรู้ในเรื่องวัตถุมงคลเนี่ยท่านก็มีเยอะนะ
ครับ เอาแน่นอนท่านศึกษา
แล้วโดยเฉพาะเนี่ยนะฮะล่าสุดได้ทำหนังสือนะ
ครับ ครับ
หนังสือเป็นหนังสือ เกี่ยวกับเครื่องรางตะกรุดอย่างเดียวเลย
ครับฮะ
ของทุกเกจิอาจารย์
ครับ
นะฮะซึ่งท่านคงไม่ได้ทำเองแต่ก็
ฮะ มีลูกน้องช่วยทำให้
มีคนช่วยทำแต่ว่านะฮะท่านบอกว่าของท่านก็มีอยู่ในเล่มนี้เยอะ
ครับ ครับฮะ
แล้ว ที่สำคัญเนี่ยมีตะกรุดของคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์วัชรบรรจงด้วยนะฮะ
อ๋อฮะ
คุณอ๊อฟเนี่ยนะพงษ์พัฒน์เนี่ยนะก็อยู่ในเล่มนี้ด้วย
ครับครับ อ๋อครับครับครับ
นะถ้าใครอยากได้หนังสือเล่มนี้ต้องไปจีบท่านผบ.ตร.นะ
ครับ ท่านแจกฟรีท่านไม่ได้ขาย
แล้ว
แล้วก็กระซิบนิดนึงนะท่านผบ.ตร.ท่านนี้ท่านเคารพนับถือพระอาจารย์ประสูติวัดในเตา
ฮะ โอ้ฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าท่านจะไปจับเสือไข่หมูกโจรไข่หมูกเนี่ยโจรชื่อดังทางใต้เนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะ
ฮะ
ท่านไปหาอาจารย์สูตรอย่างเดียวเลย
ครับ อืม
เพราะสาเหตุเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าไม่มีทางจับได้
ครับ
โจรไข่หมูก
ฮะ
เพราะตำรวจไปตามภาคทั้งภาค 9ภาค 8เนี่ยไปตามล้อมอยู่หมดอ่ะไปล้อมเป็นอาทิตย์
ครับ ครับ
ไปพูดกันไปกินข้าวที่วัดในเตาเนี่ยเป็นอาทิตย์
ครับ ฮะ
นะเพราะอย่างนั้นไม่มีทางจับได้
ครับ
ถามตำรวจไปถามอาจารย์สูตรจะบอกดูก็อยู่ในป่าคุณก็ไปดิ
อืมครับ
แล้วหาว่าอาจารย์ตำรวจหาว่าอาจารย์ประสูติเนี่ย
ครับ
ไม่ให้ความร่วมมือทางราชการ
อืม ครับ
อาจารย์ประสูติก็บอกว่าทำไมอาตมาจะไม่ร่วม
ครับ
ก็เนี่ยมาอาศัยอยู่กับอาตมาเป็นอาทิตย์เนี่ย
อืม
ข้าวก็ให้กินอะไรก็ของวัดทางนั้นไม่ให้ร่วมได้ไงมันก็ไล่แห่ไปแล้วดิ
อ่าฮะ
<laughs> เห็นไหมแล้วก็บอกที่อยู่ด้วยว่าอยู่ในป่าก็
อ่าฮะ ครับอ่าฮะ
ไปจับเอา
ครับ
ก็ไปแล้วก็จับไม่ได้ขึ้นไปในป่าเป็นวันๆก็ไปจับไม่ได้ไข่หมูกับผมก็เห็น
อืม ครับ อ่า
ก็มาอยู่เนี่ยผมก็อยู่
ฮะ
ถ้าเขาไม่เห็นผมเองก็ช่วยไม่ได้
ครับอ๋อฮะฮะฮะ
เนี่ยมันอย่างนั้นเห็นไหมผลที่สุด อาจารย์ประสูติก็ให้ไข่หมูกมอบตัว
กล่อม
กล่อมให้ไข่หมูกมอบตัวแล้วท่านอาจารย์ประสูติก็ติดต่อกับท่านเพียวพันธ์
ครับ ครับ
บอกว่าคนอื่นไม่ไว้ใจ
ครับ อืม
ขอให้ท่านเพียวพันธ์ไปรับตัว
ครับ
ท่านเพียวพันธ์ก็ไปรับตัวไข่หมูกก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมขณะนี้
ฮะ
นี่นะครับเนี่ย
อ๋อ ครับแล้วจริงๆนะฮะเขาบอกว่าหัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกเรื่องจริงเลยนะฮะ
<laughs> ครับ ถูกต้องครับ
ก็ยุคนี้เนี่ยไม่รู้ว่ารัฐบาลที่ผ่านมาจะเป็นยังไงแต่พอมายุคนี้
ครับ
ยาเสพติดเนี่ยปราบได้เยอะมาก
แน่นอนถูกต้อง
เยอะจริงๆ
แล้วก็ลดไปเยอะ
แล้วก็ลดไปเยอะมันก็ค่อนข้างแปลกนะ
ครับมันอย่างนั้น ครับ
แล้วเจอล็อตใหญ่ๆๆๆทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วทีเนี้ยถ้าไม่เจอไอ้ล็อตใหญ่ๆไม่รู้ที่ผ่านมาเนี่ย
มันยังไง
ที่ไม่ได้เจอเนี่ยนะไม่รู้มันมาอยู่กับคน
ไปอยู่กับตรงไหนเท่านั้นเองนะใช่
โอ้ไอยาที่มันออกมาไปอยู่กับวัยรุ่นอยู่กับใครสงสัยจะโอ้โหเกลื่อนเลยนะ
ครับ ครับฮะ
เพราะว่านี่ขนาดว่าจับกันได้ทุกวันนี่นะเยอะแยะมากมายนะพี่โกวิทนะ
ครับ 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 ฮะ
แล้วฟังแล้วก็แบบเจ็บปวดหัวใจที่จับได้เนี่ยนะมีแม่พิมพ์ของชาติด้วยอ่ะ
ก็ ขนลุกนะ ครับ ถูกต้องใช่ครับ
โอ้โหนะฮะนี่คนเป็นครูบาอาจารย์คนนะ
ครับฮะ
ยังค้ายาโอ้โหนะฮะ
<laughs> ทำไงได้ละผลประโยชน์เงินเป็นหลัก
โอ้ ฮะ
ไม่ได้นึกถึงศีลธรรม
ครับ
เอาเงินเป็นหลักเข้าไว้ทั้งที่ตัวเองก็เป็นแม่พิมพ์เงินเดือนก็ได้
ฮะ ครับ
ใช่ไหมก็มีถ้าไม่ฟุ้งเฟ้อจนเกินไปเนี่ย
ครับ
มีพออยู่พอกินใช่ไหมเพียงพอเท่าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้สอนไว้
ฮะ ฮะ ครับ
มันก็เพียงพออยู่แล้วแต่นี่อาจจะเกิดความโลภ
ครับ อืม
ความโลภของคนแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันคุณอนุชา
ครับ
มันอย่างนั้นใช่ไหมฮะก็เนี่ยยังกาที่ข่าว2-3
ฮะ
วันเนี่ยใช่ไหม
ครับ
จับการพนันที่เตาปูนน่ะเห็นไหมนั่นก็ความโลภของแต่ละคน
ครับ ครับ
มีเงินอยู่ท่านมีเงินอยู่อยากจะได้มากกว่านี้
อืม
ใช่ไหมไปเสี่ยงดวงไปอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมถ้าไม่โลภไม่คิดจะนั่นสักอย่างหนึ่งไม่อยากได้มาต่างมันก็อยู่บ้านเฉยๆมันก็ไม่โดนจับ
ครับ ฮะ ครับ อืม
ใช่ไหม
ฮะ <laughs> แต่การพนันนี่พูดกันง่ายๆมันอยู่ในวิถี
<laughs> เนี่ย ของชาวบ้านใช่ไหม
ของชาวบ้านเลยนะฮะ
ก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่ง
พูดขนาดแค่พูดกันนะพอพูดกันเถียงกันไม่ลงรอยพนันกันไหมล่ะ
ใช่ เห็นไหม
เอามันอยู่ในสายเลือดเลยอ่ะพอพูดอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับฮะ
อ๋อไอ้เรื่องแบบนี้มัน
ฮะ
พนันกันไหมล่ะ
<laughs>
อยู่ๆก็พนันกันแล้วอ่ะแล้วก็เอากันทุกเรื่องนะ
ก็น้ำท่วมนครสวรรค์น่ะ
อ่ะ
ใช่ไหมฮะนั่นก็เพราะการพนันน่ะ
ก็นั่นแหละ พนันอ่ะ
ผมถามคนที่จังหวัดนครสวรรค์เลยเฮียกวงปากน้ำโพ
อ่าฮะ
นะฮะเฮียกวงปากน้ำโพได้ยินชื่อใช่ไหมล่ะ
อ่า ฮะ
นั่นแหละเพราะว่าแกไม่ได้อยู่แกออกจากวงการไปเนี่ย10 กว่าปีแล้ว
ครับ
เมื่อวันที่18เนี่ยผมพบแกที่งานที่จังหวัดลพบุรีจะออกมาสักทีหนึ่งซึ่งกับผมนี่ก็สนิทกันมาก
ครับ ฮะ ครับ
ที่เล่าเรื่องหลวงพ่อเงินให้ฟังมีคนยิงมีอะไรต่างๆ
ครับ
ที่ยิงไม่ออกเนี่ย
ฮะ
ถามว่าตกลงเฮียกวงตกลง นครสวรรค์เนี่ยน้ำท่วมเพราะอะไร
เออ
ก็มันพนันกันอ่ะแล้วมันเอาเรือไปชนอ่ะ
เออ เออ
มันก็ไปไอ้นี่จะอยู่ได้ไงอ่ะ
ฮะ เออ
แล้วก็ท่าน นายกเทศมนตรีนี่บอกเก่งมาก
เออ
8 วันน้ำแห้งเลย
อ่าฮะ
แล้วแกก็เลยบอกว่านายกเทศมนตรีคนนี้